ครับตอนนี้มองไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาลองไฟฉายนะครับ นี่สว่างมากนะครับเดี๋ยวจะมาลองวิธีการใช้งานให้ดูกันนะครับว่าเวลาเราใช้งานกันในที่มีแถบแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ Shi BangBang Channel นะครับวันนี้มารีวิวนะครับสินค้าตัวหนึ่งครับเหมือนเดิมนะครับซื้อจาก Lazada นะครับเป็นไฟ LED ขนาดพกพานะครับซื้อมาทั้งหมด3ชิ้นนะครับชิ้นละ42บาทนะครับรวมเป็น126บาทนะครับไม่มีค่าขนส่งนะครับใน Lazada เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าสินค้าเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับ3ชิ้นนะครับเป็นซองนะครับแพ็กเกจนะครับ1นะครับ2เหมือนกันนะครับแล้วก็3นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับจะมีความพิเศษตรงที่ว่าด้านหลังนะครับจะเป็นแม่เหล็กนะครับสามารถเอาไปติดยึดกับพวกกระโปรงรถของเราได้นะครับในขณะที่เรา
Okay.
เหมือนกับถ้าเราจะซ่อมเครื่องยนต์หรือดูเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้ครับนี่นะครับเห็นไหมครับมันจะมีเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับสามารถตั้งได้ด้วยนะครับ สามารถตั้งได้ด้วยนะครับหรือจะเอาไปแขวนอะไรยังไงก็ได้นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ในกล่องนะครับจะมีคู่มือด้วยนะครับมีคู่มือนะครับ มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับอะแดปเตอร์ไม่มีมาให้นะครับเราต้องซื้อเอาเองนะครับหรือว่าเราจะใช้จากโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับนี่นะครับรูปร่างของมันนะครับสามารถเหน็บไว้ที่เข็มขัดหรือว่าที่ตรงไหนก็ได้หรือเราจะใส่ในรถก็ได้นะครับตอนใช้งานนะครับมันจะมีแม่เหล็กนะครับ เรามาดูไฟนะครับว่าไฟของเขาเป็นยังไงนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านข้างเนี่ยครับตรงนี้นะครับจะเป็น ที่เสียบที่ชาร์จไฟนะครับ ที่ชาร์จไฟนะครับใช้สายนะครับที่เขาแถมมาให้แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ของเราก็ได้นะครับ ลองเปิดกันดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับ สว่างนะครับ
Okay.
แล้วก็มีแบบหรี่นะครับ และเป็นมีแบบกระพริบนะครับตอนนี้กลางวันอยู่นะครับเราเลยยังไม่รู้นะครับว่าแสงสว่างมันขนาดไหนนะครับนี่นะครับตัว42บาทเดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับผมจะลองให้ดูและถ้าอากาศดีนะครับผมจะเอามุมโดรนนะครับบินขึ้นไปแล้วถ่ายดูว่าความสว่างของมันนะครับส่งไปได้ไกลขนาดไหนนะครับจะดูจากมุมบนนะครับมุมของโดรนถ้าอากาศดีนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับโอเคนะครับนั้นเดี๋ยวเราให้มืดกันก่อนแล้วเราค่อยมาทดสอบกันทั้ง3ตัวนะครับยังไม่ถึงกลางคืนนะครับก็เลยเดี๋ยวจะมาชาร์จให้ดูนะครับว่าถ้าชาร์จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ครับอะแดปเตอร์นะครับของผมเองนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับเป็น
Okay.
USB ธรรมดานะครับ เปิดแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะมีนะครับเป็นUSB Type C นะครับ นี่ครับเป็น Type C นะครับที่ชาร์จเป็น Type C ก็ใส่ก็เสียบเข้าไปนะครับทีนี้เรามาดูนะครับถ้าชาร์จแล้วมันจะขึ้นไฟหรือมีอะไรหรือเปล่านะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีไฟสีแดงนะครับ ถ้าเต็มคิดว่าน่าจะเป็นไฟสีฟ้าหรือว่าไฟดับไปนะครับ
Okay.
อย่างนี้คือว่าชาร์จเข้านะครับ เดี๋ยวนะครับถ้ามืดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปทดสอบนะครับ ว่ามันสว่างแค่ไหนและสามารถส่งไฟไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับรอกันนะครับ ครับ ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาลองไฟฉายนะครับ สว่างมากนะครับ เดี๋ยวจะมาลองวิธีการใช้งานให้ดูกันนะครับ ว่าเวลาเราใช้งานกันในที่มีแถบแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ตอนนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ นี่นะครับความสว่างของมันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็แปะอย่างนี้ครับ แต่แดนเห็นไหมครับ
Okay.
มันก็สว่างนะครับ สว่างมากๆ เดี๋ยวจะลองไปที่มืดๆดูนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะเอาโดรนขึ้นไปด้วยนะครับ ดูว่าความสว่างของมันจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะครับ เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ วิธีการใช้นะครับของไฟฉายพกพาตัวนี้นะครับ ราคา 42 บาทเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็หาซื้อใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ มีสินค้าดีๆตัวไหนนะครับ จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
Okay.
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับชีพด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย